แม้ว่าความขี้เกียจมักถูกมองในแง่ลบ แต่ในบางกรณีการมีความขี้เกียจบ้างก็สามารถส่งผลดีได้ดังนี้ หนึ่ง การพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกาย ความขี้เกียจบางครั้งเป็นสัญญาณว่าร่างกายต้องการพักผ่อน เมื่อเรารู้สึกขี้เกียจ เรามีโอกาสได้หยุดพักจากการทำงานหนัก ช่วยให้ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นฟู ส่งผลให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น สอง การสร้างสรรค์และประสิทธิภาพ บางคนใช้ความขี้เกียจเป็นแรงผลักดันในการหาวิธีทำสิ่งต่างๆให้เร็วและง่ายขึ้น เกิดเป็นวิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เพราะพยายามหาวิธีที่ไม่ต้องใช้แรงและเวลาเกินความจำเป็น นักนวัตกรรมหลายคนพบวิธีสร้างเครื่องมือหรือกระบวนการใหม่ๆ เพื่อลดงานที่ต้องทำด้วยตนเอง สาม ลดความเครียด การปล่อยตัวให้ขี้เกียจบ้างในบางช่วง สามารถช่วยลดความกดดันและความเครียดได้ การไม่กดดันตนเองให้ทำงานตลอดเวลา ช่วยให้จิตใจผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้นในชีวิตประจำวัน สี่ สร้างสมดุลในชีวิต ความขี้เกียจเป็นการเตือนให้เราไม่ทำงานมากเกินไป และสร้างสมดุลระหว่างการทำงานกับการพักผ่อน การรู้จักหยุดพักและไม่ทำงานเกินกำลัง จะช่วยให้เรามีเวลาสำหรับสิ่งอื่นในชีวิต เช่น การพักผ่อน การดูแลตัวเอง และการใช้เวลากับคนที่รัก ห้า กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ในช่วงที่ขี้เกียจ เรามักมีเวลาให้สมองได้ผ่อนคลายและคิดสิ่งใหม่ๆ บางครั้งช่วงเวลาที่ไม่มีกิจกรรมใดๆ อาจเป็นเวลาที่เกิดความคิดสร้างสรรค์ หรือไอเดียดีๆ ที่นำไปสู่การพัฒนาตนเองหรือการทำงานในอนาคต อย่างไรก็ตาม การขี้เกียจควรมีขอบเขตที่เหมาะสม ควรเป็นการพักผ่อนที่ช่วยฟื้นฟูและไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานและการพัฒนาตนเอง